สวัสดีค่ะ คลิปนี้พี่จะมาเล่าให้ฟังว่าทำไมเวลาว่างพี่ถึงชอบทานบ๊วย และบ๊วยมีสรรพคุณอะไรบ้างที่ดีต่อโรคกรดไหลย้อนเรื้อรัง สำหรับพี่บ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาชมคลิปกันได้เลยค่ะ อันนี้นี่พี่ยกความดีให้น้องสาวของพี่เลย เพราะว่าน้องสาวพี่ก็ซื้อบ๊วยแช่อิ่ม มาให้พี่ลองชิมดู พี่ก็ลองชิมดู หลังจากที่พี่กินบ๊วยแช่อิ่มมาได้สักระยะ แม่พี่ก็สังเกตสีหน้าของพี่ ปรากฏว่าสีหน้าของพี่นี่ก็คือ ดีขึ้นดีขึ้นมากเลย มันก็เลยทำให้พี่เนี่ยมีความสนใจแล้วก็ค้นหาข้อมูล แล้วก็สรรพคุณของบ๊วยว่ามันมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูสรรพคุณของบ๊วยกันเลยนะคะว่ามีอะไรกันบ้างตามภาพที่พี่จะโชว์สรรพคุณเลยค่ะ อันนี้นี่พี่จะขอพูดเฉพาะข้อที่สำคัญสำคัญแล้วก็เกี่ยวข้องกับโรคกรดไหลย้อนที่ที่พี่เป็นแล้วก็ของคุณผู้ของคุณผู้ชมเป็นแล้วกันนะคะ เอ่อเริ่มจากข้อหนึ่งค่ะ ข้อหนึ่งก็คือช่วยเพิ่มกำลังบรรเทาอาการอ่อนเพลีย เพราะการที่คนเรารู้สึกมีอาการเหนื่อยล้าอ่อนเพลียก็เนื่องมาจากกรดในเลือดสูง ร่างกายจึงไม่สามารถปรับสมดุลความเป็นด่างได้ทัน แต่พอบ๊วยที่มีความเป็นด่างที่ค่า พี เอช เจ็ดจุดสามห้า ซึ่งใกล้เคียงกับเลือดของเรา ดังนั้นการรับประทานบ๊วยจึง ช่วยถ่วงดุลความด่างของความด่างได้นะคะ ดังนั้นตัวบ๊วยนี่ก็คือ สามารถแก้อาการอ่อนเพลียจากคนที่เป็นโรคกรดไหลย้อนเรื้อรังมานานหลายปีได้นะคะ ต่อมาข้อที่สี่ค่ะ ช่วยลดมลพิษและอาหารที่เป็นพิษต่อร่างกาย และช่วยลดกรดในกระเพาะอาหาร ก็อย่างที่รู้อยู่แล้วว่าเอ่อคนเป็นกรดไหลย้อนเรื้อรังนี่สภาพกรดในกระเพาะนี่ก็คือจะเยอะมากเป็นพิเศษ เมื่อกรดเยอะมากเป็นพิเศษเนี่ยก็จะทำให้เอ่อตัวของเราเองเนี่ยก็จะมีอาการจุกแน่นหน้าอก และบางทีลมมันก็จะดันขึ้นไปศีรษะจะทำให้เกิดอาการปวดหัวได้ก็มี หรือไม่ก็จะมีอาการแบบแสบท้อง ถ้าใครดูคลิปแรกๆของพี่นะคะ พี่ก็จะเอ่ยอะไรถึงเรื่องพวกนี้ด้วยค่ะ ต่อมาข้อที่ห้านะคะ ช่วยแก้การเหงือกอักเสบโรคฟันและแก้ปัญหา จากการเกิดกลิ่นปาก ก็อย่างที่รู้อยู่แล้วว่ากรดคนเป็นโรคกรดไหลย้อนเรื้อรังเนี่ย กรด เมื่อกรดขึ้นมาเนี่ย บางคนเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นหนักๆเนี่ยอย่างที่พี่เป็นหนักๆเนี่ยก็คือ กรดมันจะกัดเพดานปากจนจนแบบว่า ผนังเพดานปากเนี่ยหลุดลอกออกมาเป็นแผ่นๆเลยก็มีนะคะ เพราะว่าเอ่อตัวกรดเนี่ยมันจะมีส่วนช่วยตัวกรดจากกระเพาะอาหารเนี่ยมันจะทำให้ ปากเราเนี่ยมีกลิ่นปากเยอะมากเลย อันนี้ พี่คิดว่าตัว ตัวบ๊วยเนี่ยช่วยได้มากเลย ต่อมา ข้อที่หกช่วยบรรเทาอาการคลื่นไส้อาเจียน คนที่เป็นโรคกรดไหลย้อนเรื้อรังเนี่ยบางที ถ้าเป็นหนักๆเข้าเนี่ย บ้านอาจจะหมุนแล้วก็ อาเจียน รู้สึกว่าคลื่นไส้อาเจียนได้ บางทีบางครั้งพี่ก็มีอาการแบบนี้เป็นเหมือนกันแบบว่า กิน อาหารที่ผิดสำแดงหรือว่าอะไรพวกนี้พี่ก็เป็น นะคะ อย่างนี้สรรพคุณของบ๊วยเนี่ยก็ช่วยได้ ต่อมา ข้อที่แปดช่วยเสริมสร้างระบบการย่อยอาหารแก้อาหาร แก้การอาหารไม่ย่อย หรือหากมีอาการท้องร่วงจุกเสียดแน่นท้องการรับประทานบ๊วยจะช่วยบรรเทาอาการเหล่านี้ได้ อ่าอย่างใครที่มีเรื่อง อย่างพี่เนี่ยมีเรื่องระบบขับถ่าย ท้องอืดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยบ่อยๆนะคะ แบบเนี้ย ช่วงว่างๆอ่ะ คุณผู้ชมที่มีลักษณะอาการแบบว่าคล้ายๆกันกับพี่เนี่ยก็สามารถช่วงว่างๆก็ ทานบ๊วยช่วยได้ ต่อมาข้อที่สิบช่วยป้องกันการติดเชื้อในระบบทางทางเดินอาหารนี่ก็เป็นข้อดีของบ๊วย ต่อมาข้อสุดท้ายอันนี้นี่เป็นข้อสำคัญเลยก็คือข้อที่สิบห้า ผลบ๊วยแช่น้ำเกลือนำมาคั้นเอาแต่น้ำใช้ดื่มรักษาการปวดประจำเดือนมาไม่ปกติของสตรีได้ ข้อนี้นี่ สำหรับตัวพี่นี่คือพี่ให้ห้าดาวเลย เนื่องจากว่า ตัวพี่เองเนี่ยเป็นโรคกรดไหลย้อนเรื้อรังมานานหลายปี แล้วก็มันก็ทำให้พี่นี่คือแบบว่าตกอยู่ในภาวะวัยทองก่อนกำหนด เร็วกว่าคนภายในครอบครัวด้วย ดังนั้นพี่ก็เลยจึงคิดว่า ข้อดีของผลบวยบ๊วยเนี่ย ก็ช่วยพี่ได้มากเลยเหมือนกัน อย่างไรก็ตาม แม้ว่า บ๊วยจะมีประโยชน์หรือว่าต่อโรคกรดไหลย้อนเรื้อรัง แต่คุณผู้ชมก็ต้อง รับประทานแต่พอดีค่ะ อย่าทานบ๊วยจนแบบว่าปริมาณมากเกินไป เพราะว่าบางทีทานมากเกินไปมันก็อาจจะส่งผลกระทบต่อ ร่างกายได้ค่ะ ค่ะ ใครที่ชอบคลิปพี่ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้พี่ด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ